หลักห้าเนี่ยเนาะ
หลักห้า
เอาไปบัตรนึงเอาบัตรนึงเอาไว้เด้อบ่ต้องนั่นเติมเทื่อ เห็นโหส่วนเนี่ย เอ้าเอ้า ไหนหลอด
ไป โอ้ย อยากกินน้ำ น้ำบ่มี
แนะนำนะ เอามาลุงซีแบ่งให้ไอ้หลอดกินน้ำ จอกบ่จอกไปจอกขนมไป เดี๋ยวจับจอกไปจอก
No, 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 no. No, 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 no.
นี่ไหม จอกเปื่อนติดล้างไหมบ่มีน้ำล้างได้ล้างน้ำตรงนี้ สบายดีท่านผู้ชมไอ้บุญรอดเห็นอย่างลิ้นกระเป๋าป้า
เป๋างามนะ
อืม
รถกระเป๋า
ปั่นกระเป๋า handmade พุ่นนะ Hermès Hermès เนาะ
เอาเปเป่าไปหากัน โอ้ย
โอ้ยบ่นี่เว้า <laughs> สร้างว่าไปแท้หลอด
โอ้ย เอานี่ เอานี่พายไป ไปนำพ่อมึง นำพ่อมากินเบียร์
ฮะ เดี๋ยวไปเอ้า
คันจะเปิดเพลงม่วนเนี่ยโอ้มันเต้นแถวหล่น เดาเดาเดาคันเพลงบ่ม่วน
แต่มักเต็ดมักม่วน
นี่เต้น
เฮ้ย ข้าไปเต้นนะ
จอมมาจะเยอะอะไรจอม
จอม ไปยัง
เป็น
หลังนะ
ตักเครื่อง
มีสักเครื่องซะละ ฮะ เอ้านี่บ่หาซะนั่นนะ
เต็ก เต็ก เปิดเพลงไอไอลี่ น้อง
เออบุญนำกับถ่ายคลิปอยู่เห็น <laughs> อ้าวพาได้ไปน้ำเท่านี่
เราไปทาย มันจะเป็นยัง
ปะเอียน
ไปเอียน
ห้าแม่จันดาลี
เอาไปไปเอียนเถอะ
อ่ะจักเราไปนำมันตีก็อีทายแต่พีไปโอ
โอ้ เออเราซื้อแล้วเราจะไปปล่อยเนาะ
ค่อยซื้อมาให้เราค่อยเอามาให้เราเนี่ยนะว่า
น่า
ไปเจอกันที่เนี่ยสลดไว้เลย
โอ้
โหลนึง
จะไปปล่อยซื้อ เอาไปปล่อยอยู่นอกห้าวนี่ไหม
ยังวะพวกเราปล่อยให้ก็ได้
ไปบอก
เออบ่บ่ได้ดอกเพราะว่าเราอีไซอันนั้นเด้อีไซอันเนี่ยเกาะ
แม่
อีไซอันผานั่นอยู่เด้
เออ
ไซมันก็ไปเจาะพื้นแห่งไห้โอ้
แม่น
อันเฮาปล่อยเลยไทแม่น
ซื้อแล้วไปปล่อยทิ่มเนาะ
เอาปล่อยเอาบุญเขาไม่วันเกิดเพิ่นเด้
เออ น่าเอา
เออ วันเกิดแม่จันทรีเพิ่นฮัดซื้อไปปล่อยคือว่าปล่อยบุญปล่อยกุศล
โอ้ อ่า
เหตุพุทธนะ โพธิสัตว์เอิ้นนะ
มีแต่ไปปล่อยน้ำยามัน
อืมมันอีปล่อยยามนั่น ปล่อยยามแท้รอดได้เพราะว่าเข้าห้าวยาก
แม่น่ะเยอะเนาะน้ำเยอะ
อ๋อ
น้ำเยอะ
ไปเยี่ยมเยี่ยมแง่งบุญรอดนะ รอดเห็นยังอยู่พุ่น บุญรอด เห็นยังอยู่พุ่นน่ะ
พอไอ้จิกมันอายเจ้า คืออีหลีอีหลีบ่อาย
ติ๊กอายเจ้าวะ
บ่มันต้องอายมันมีเจ้ามันไปยักคน คันบ่มีเจ้ามันเปิดเพลง
มันจะบ่จะเปิดเพลงเดี๋ยวค่อยมาเปิดเถอะ
มันมักม่วน
เออ บทหนึ่งก้อนว่ะถ่ายคลิปนี้แล้วก่อนเราค่อยเปิด
ตอนเขาไปกินเหล้าแม่เป้ เขา กินเหล้านี่คันเฮยเหล้านี่มียางออกไปบัด <laughs> บ่มีก็ว่ามี
เออ
ตอนละว่าค่อยจกมันนี่บ่นุ่นเนาะ มีพวกนุ่น มีจอมมีค่อยกินเบียร์
เออ แล้วพอจบ
ได้ว่ามันบ่ฮู้เนาะได้ว่านี่เนาะ
อืม
ทางนี้มันก็ตบบักนู้นบักนี้มันก็ตบเฮา สองคนเฮาก็สุคนอันนี้อันนี้บักนู้นอันนี้ค่อย
เออ
อันนี้อีจอม มันมันตบบักนู้นมันตบค่อย มันเห็นนะมันก็พูดเนาะ
จบเรื่องยัง
เอาตบมันกินเหล้าเนาะ
เออเมาหรือบ่ฮู้เรื่อง
เมาบูหรือ
ยังหลอด
อายา
ว้าวแล้วมาหายกันอย่างไรเห็นไหม พุ่นอ่ะพาย่างเพื่อนพุ่นอ่ะ โอ้อองแองอองแองไปแท้ หลอดเอ้ย พี่ซิงเบิ่งคุณนำเลยนะ
เดือน ว่าแม่ล้าง
เฮ้ย สิงเบิ่งพักอะนะ โอ้
ว่าแม่
ติ๊ก ติ๊ก
ว่าแม่ไอ้นก ไอ้นกว่านุ่งมันพา นางนกมันอยู่บ้านพูด พูดนางนก มันแฟน
เออกำลังจะออกไปแล้วมีครูมาเอายาตี เอาเอา
แม่ทอมี่บ่ต้องไปเด้อ บ่ได้เอาไปซื้อปลาดุกมาแกงกิน พวกกิน นั่งไป อาจจะไปซื้อปลาดุก โอ้บ่มีเงิน มาแรงก่อน เงินหมดซื้อเบียร์
เขานำบนนำมันเอาเสือเอาข้อก่อน ไปซื้อปลาดุกก่อน
บ่เขาออกซื้อบ่มีเงิน
เออเข้าไปอย่างบอกเขาเลยไหม
เขาก็บ่หล่นเนาะเงินมันนั่นเอาลง ล้านหนึ่งบ่ไปแปลงรถแด้ซื้อปลาดุกพาเจ้ากินแด้ ซื้ออันนี้อันนั้นน่ะ
มีแต่บอกเราไว้เอา
บาทเอาเจ้าบ่
ซื้อปลาดุกมาจากนั่นได้จากสองสามโลได้ก็ว่าไป
แม่ ยัง ซักแม่ หมดเลยตี บ่เต็ม
ไปยังเกาะ
จะเอา
เออ
เติมมาหุ มันเงินหมดแล้ว โอ้ฮอนแท้ฮอนมา
หมดแล้วโอ้ไปลิ้นจังแก่
ไม่เอาลิ้นในห้อง
นี่
เลือดแล้ว
เออ ลิ้นไล่หด
ดาบ่มีสัญญาณ
อ้าวหายยังแล้ว
อ้าวหมดแล้วอ้าวคุณลุงเติมอ่ะ
โทรศัพท์ดันอยู่มีแต่นั่นก่อนมานั่นก่อนถ่ายคลิปอยู่บ่มีอันเติม
ติ๊กติ๊กดังไฟไปเขาจะไปซื้อปลาดุก
น้ำ
ไป
น้ำเติมน้ำ
เออไปหาพ่อนำเติมครับไป
อืมเฮ็ดเปียก
ไปเต้า
อันไหนมามันก็ไปหาพ่อนำก็ได้เอา
ไฟเด้อ
ลุงถ่ายคลิปอยู่
ไปเต้าดังไฟเขาคั่วปลาดุก
โทรศัพท์บ่ว่างเลย
เอาเงินไปซื้อเอา
แม่นยังผ้ามันยัง
เนี่ย
ผ้ามันยังนั่นน่ะ
อันนี้นะผ้าเงินผ้าคำ
เออเฮ็ดสุดนี่
อืมก็ซื้อมันแก่
โอ้ได้เอาเงินเฮ็ดเอาเนาะ
แม่มา
ยังหลอดเอ้าให้ยังให้ยัง
ให้นะให้เครื่องนะไปซักเครื่อง
ซักเครื่องให้เฮ็ดหยัง
ให้สิเด้อคือให้แน่
มันไปซักอยู่ไสโทรศัพท์วางบ่ได้ถ่ายอันนี้อยู่ แหน่แหน่แหน่บ่ให้แม่ไปซักเครื่องสุดเครื่องโอ้ไอ้หลอดอ่ะอันนั้นไปเท่ามีไปอยู่นั่นไปเท่ามีไป
เครื่องซื้อให้ยัง
เท่าดังไฟซื้อปลานิ่มซื้อปลานิ่มมาแกง
โอ้ให้บ่ให้ไปซักเครื่อง
ดังไฟ
อยากให้อูมสิตี
แล้วลุงเปลี่ยนไปที่พุ่นบ่ได้ซักจักเทื่อ
ป้าเป็นทิศเรา ตั้งแต่ตอนไปโรงพยาบาลพุ่น
อืม
จะดังไฟ
โอ้ไอ้หลอดนี่นะ
สิได้จะให้สิได้จะให้โอ้
เอาไปแล้วเอาไปสีนั่นละ
ฮ้อนน้องกินเถอะเครื่องหนึ่งปะ
กินนั้นหมดแน่จะได้ไอ้แข็งสามแสนกินมาพูดสาวมากินนะ
นี่อันนี้
ไป น้องไม่ได้ไปเปิดเอาอะไร
ลักห้า แม่ไว้หันลักเก้า
เขาจอมหลังยังสนะ
ลักห้า
อืมนี่หลังห้าต้องซ่องบัตรเนี่ย มีบัตรได้แฮะ สร้างเติมหมดละ
น้องมาสั่งเติม
<laughs> เจ้าก็มาสร้างเติม ของจอมหลังยังสนะ
ลักห้าเนี่ย
หลังห้าเลยเนี่ย
อืมน้องไว้หันนี่ลักเก้า
ใช่หน่อยใดในนี้
เออ
คอยกันโอ้
คอยได้หรอวะ
เออไม่ได้แล้วว่ะกดแห้งเนี่ย เออ หลักห้าเนี่ยเนาะ
ลักห้า
เอาไปบัตรนึงเอาบัตรนึงเอาไว้เด้อบ่ต้องนั่นเติมเพื่อ เห็นห้องสมเนี่ย เอ้าเอ้า ไหนหลอด
ไป โอ้ย อยากกินน้ำ น้ำบ่มี
แนะนำนะ เอามาลุงซีแบ่งให้ไอ้หลอดกินน้ำ จอกบ่จอกไปจอกขนมไป เดี๋ยวจับจอกไปจอก
No, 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 no. No, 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 no.
นี่ไหม จอกเปื่อนติดล้างไหมบ่มีน้ำล้างได้ล้างน้ำตรงนี้
ยัง
บัตรนี้เอาไว้เด้อย่างดูเนี่ย เป็นบัตรนึง กินบ่อน้ำนะ ไป
มาจับ จงไว้เด้อลูก
อืมให้กินน้
ให้กินน้ำติ เอ้ย ดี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  ให้กินน้ำมา อ่ะลูกก็ลืมแล้วรหัสนะ
ำเย็นไว้เลยลูก
ไว้แม่บัดนึงนะอันนี้หมดไปแล้วนะ
ทิม ทิม แม่บ่สูบ แม่บ่สูบเมาแล้ว จับไว้ จับไว้
อืมตั้งเน็ตแล้วได้บ่ฮู้สำเนียงปะเนี่ยมีเงินแล้วเนี่ยแต่บ่ฮู้ตั้งเน็ต
อ้าวลูกใช้ได้ของอะไรนะไป เข้ามาปอกอีบ่อยากคือเก่าเนาะ
อืม
เอา
กิน
บ่กินหรอก
กิน
ผม ว่าแม่ อันนั้นเรียนที่กินเมื่อคืนนี้
อ๋อเดี๋ยวเตี้ยไปเนี่ยเบิ่งก่อนเด้อ เอ้าบ่ถือจักอัน มาสร้างเติม
ราคานี่เติมยัง
ตั้งบ่ได้ซำนี้นะ เอ้า ไม่หลอดเนาะ ลากันไปก่อนทุกคน คลิปตั้งเน็ต